สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำจอ display ด้านหลังนะครับ เป็นจอฉายโฆษณานะครับ เราก็สามารถต่อ ให้เป็นขึ้นจอเหมือนกันก็ได้นะครับ หรือว่าจอให้เป็นจอแยกก็ได้ครับเหมือนตัวนี้นะครับ ต่อเป็นจอแยกนะครับ ก็ให้ตัวนี้ขึ้นอีกแบบหนึ่งตัวนี้ขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเรารองรับจอหลังหรือเปล่าให้มันขึ้นภาพก็ได้ขึ้นวิดีโอก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมกำลังเปิดโปรแกรมนะครับมันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงราคานะครับ เราก็จิ้มอย่างนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ราคาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อร้านเราได้นะครับ มีรายการสินค้า ตรงนี้ก็ใส่ สินค้าโปรโมชั่น ตรงนี้ใส่วิดีโอ หรือว่า ถ้าใครไม่มีอะไรก็ใส่เป็นบาร์โค้ดเวลาโอนเงินก็ได้นะครับ ลูกค้ามาซื้อของก็ ทุกวันนี้ชอบโอนเงินนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เลย ก็โอนตังได้เลยนะครับ ครับก็ ตัวนี้เป็น สิบ นิ้วนะครับ เป็นพอร์ต VGA แล้วก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ต่อกับเครื่อง พอส ได้ทุกรุ่นนะครับ เป็นพอร์ต VGA ก็ต่อเราให้ภาพบอกเป็นโฆษณาแบบนี้ ก็ เราก็สามารถหารายได้จากการโฆษณาก็ได้นะครับ ตรงนี้